สำหรับใครที่ชอบแย่งของคนอื่น ถ้าผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้ได้ฟัง เพื่อเตือนสติตัวเองว่า การที่เราแย่งของคนอื่นมาได้ ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นผู้ชนะตลอดไป แต่สักวันเราจะโดนแย่งคืน เพราะมันคือกรรมของเรา ยิ่งคนที่ชอบเข้าไปยุ่งคนในครอบครัวของคนอื่น และจะเอาของเขามาครอบครอง บางครั้งดูละครก็ยังต้องย้อนกลับมาดูตัวเอง บางทีเรื่องที่เราคาดไม่ถึง ไม่คิดว่าจะเกิดกับเรา มันก็ยังเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็มักจะเจอประโยคที่ฟัง เหมือนตัวเองกำลังจะสะดุดล้ม เมื่อคำว่า ลูกผัวเมียใคร ไม่สน เพราะอยากได้ก็จะเอา หรือแค่คบเล่นๆ เขาเล่นด้วยก็เลยเล่นตอบ เขาทะเลาะกับครอบครัวเขา เสียใจ หันหาใครไม่มี เราจึงต้องเอาตัวเองไปแทรกตรงกลางครอบครัวเขา เพื่อให้เขาเลิกกันเร็วขึ้น โดยไม่รู้สึกละอายใจสักนิด ว่าที่เขาทะเลาะกันคือเรื่องของจิตอาสาที่มาผิดที่ผิดเวลาแบบนี้ และอื่นๆอีกมากมายหลายเหตุผล แล้วแต่จะยกมาอ้างให้ตัวเองดูดี เมื่อได้เขามาเคียงข้าง ลองคบกันให้นานๆสิ พอนิสัยเดิมผุด ธาตุแท้ที่เรียกว่าสันดานโผล่ จะรอดไหม จะฝ่าฟัน ด่านความไม่ดีของแต่ละฝ่ายได้ไหม เมื่อกิเลสฝ่ายต่ำจางหาย ความจริงปรากฏ ยังจะหอมหวานดั่งเช่นวันที่ได้เขามาเคียงข้างไหม อยากได้ อยากลอง อยากเล่น ก็ได้สมใจอยาก ทีนี้มาคอยดูว่าการกระทำที่สร้างทุกข์แสนสาหัสให้คนอื่น ชีวิตเราจะเจริญไหม จะสุขไหม ถามตัวเองดู จะเจอคนที่จริงใจไหม ภาพอาจสร้างให้คนอื่นมองว่า คนทั้งคู่ช่างมีความสุข แต่ถามหน่อยเถอะ หากมีคนถามว่าได้มายังไง แฟนหรือสามีคนนี้รู้จักกันยังไง ปากอาจบอกพบเจอที่ทำงานหรือที่อื่นๆ แต่ใจรู้ทั้งรู้ว่าแย่งชิงเขามา พอมีคนถามถึงอดีตแฟน จะยังกล้าเล่าไหมว่า เขาเหล่านั้นอาจเคยทิ้งลูกเมียมาเพื่อได้อยู่กินกัน เขามีลูกแต่ไม่เคยส่งเสีย เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะมีลูกแต่แรก เขามีเมียที่ร่วมทุกข์สุขกันมานาน พอความสวยลดลง ความไม่รู้จักพอของผู้ชายทำให้เขาอยากได้คนใหม่ สวยกว่า สดกว่า และเราสาวกว่า สวยกว่า ย่อมชนะ จะกล้าเล่าไหม เคยละอายใจบ้างไหม หากไม่อายคนอื่น ก็ควรจะอายตัวเองเสียบ้าง เชิดหน้าชูตาว่าตัวเองมีของดี จนคนคนนั้นทั้งรักทั้งหลง ไม่ได้บอกให้เขาเลิกครอบครัว แต่ตัวเองก็ไม่เคยถอยห่าง มีแต่เดินหน้าจะเอาคนคนนี้ให้ได้ เพราะคิดว่าเขาดี คนดีจริงเขาให้ดูการกระทำ ไม่ใช่คำพูด ของไม่ดี คนไม่ดีได้ไป ใครๆก็เบือนหน้า รอให้กินนอนไม่ได้ นั่งรถเข็น ถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว แล้วจะรู้สึก